สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์ ชนไพโรจน์ รหัสนักศึกษา 63643105019-5 ครับ
ในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับโรงเรือนเมลอนของพวกเรานะครับ โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนเดิมของรุ่นพี่นะครับ เราได้ทำการมาใช้ต่อนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกปล่อยทิ้งไว้ จึงมีหญ้าและวัชพืชต่างๆขึ้นรกไปหมดนะครับ เราจึงต้องเข้ามาทำการเก็บกวาดก่อนนะครับ หลังจากเก็บกวาดเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าพื้นด้านล่างเป็นพื้นผ้าใบนะครับ จึงทำให้ หญ้าที่ขึ้นมานั้นแทงผ้าใบขึ้นมาเป็นรูนะครับ เราจึงได้ทำการ กลับด้านผ้าใบนะครับ
这次我真的睡着了。
เพื่อให้ พื้นของผ้าใบนั้นมีความเรียบเสมอกันมากที่สุดครับ หลังจากนั้นเราก็สั่งเมล็ดเมลอนมาเพาะลงใน กล่องพลาสติกนะครับ เมื่อเพาะเมล็ดเมลอนจนติดเป็นต้นอ่อนแล้ว เราก็นำมาลงสู่แปลงเพาะต้นกล้านะครับ ขั้นตอนการเตรียมดิน เนื่องจากว่าเรามีดินเดิมที่มีอยู่ก่อนแล้ว จึงได้นำมาตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อนะครับ นำดินเก่านี้ไปแช่น้ำไว้1คืนนะครับ แล้วนำมาผสมกับดินใหม่ที่เราได้ทำการซื้อมาเตรียมไว้แล้วนะครับ ทำการผสมให้ดินทั้งสองอย่างนั้นเข้ากันครับ ทำการนำดินที่เราผสมแล้วใส่ถุงนะครับ หลังจากเราเพาะต้นอ่อนเมลอนจนกลายเป็นต้นกล้าแล้ว
จริงสิ 我这又是怎么？
เราจะนำมาลงสู่ถุงดินที่เราได้เตรียมไว้ครับ หลังจากนั้นนำไปเลี้ยงให้เป็นแนวตามแนวของระบบน้ำ ทำการติดตั้งระบบน้ำโดยนำไม้มาปักไว้ เพื่อยึดระบบน้ำให้รดน้ำไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ มีการให้ปุ๋ยเพื่อให้ต้นเมลอนมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะครับ เมื่อต้นเมลอนเติบโตขึ้นมาระยะหนึ่ง จะมีการห้อยลงมานะครับ พวกเราจึงได้ใช้ด้ายมาขึงเพื่อให้ต้นเมลอนนั้นเลื้อยขึ้นไปเป็นแนวอย่างสวยงามนะครับ เมื่อเมลอนเติบโตขึ้นจะมีแขนงที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นนะครับ เราจะทำการตัดออก เพื่อให้น้ำและสารอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นหลักที่เราต้องการแทนนะครับเมื่อต้นเมลอนออกผล เราได้ทำการนำด้ายมาขึงไว้ เพื่อไม่ให้น้ำหนักของลูกรั้งต้นลงไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการพูดถึงระบบภายในโรงเรือนนี้นะครับ
ในการเปิดปิดไฟนะครับ เราใช้ timer เป็นตัวช่วยในการเปิดปิดไฟนะครับ ซึ่งตั้งเวลาไว้ที่ช่วงเวลา 6 โมงเย็นจนถึงตี 5ของวันพรุ่งนี้นะครับ
Gets kick.
จะทำการเปิดให้ดูก่อนนะครับ ซึ่งโรงเรือนของเราใช้เป็นหลอดไฟ LED UV นะครับจำนวน 10 หลอดครับ กินไฟ 12 วัตต์ครับ ซึ่งการเปิดในช่วงเวลาตอนกลางคืนนี้ทำให้เมลอนยังสามารถเติบโตตอนกลางคืนได้ด้วยครับ การระบายความร้อนในโรงเรือนนะครับ เราใช้เป็นพัดลมที่ใช้ในโรงงานนะครับ ซึ่งการเปิดปิดเราจะใช้การเสียบปลั๊กเอานะครับ ซึ่งพัดลมนี้จะทำการดูดเอาความชื้นและความร้อนภายในโรงเรือนออกไปนะครับทำให้ต้นเมลอนไม่เกิดเชื้อรานะครับ การรดน้ำนะครับ เราจะใช้ระบบดังนี้นะครับตอนแรกนะครับ เราจะปล่อยไฟบ้านเข้ามาที่สวิตช์นี้ครับ เราก็ทำการเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ไฟจะเข้าไปที่ timer นะครับ ซึ่งเราตั้งเวลารดน้ำไว้ที่ช่วงตอนเช้านะครับ 7 โมงถึง 7 โมง 10 นาทีนะครับ และในช่วงตอนเย็น 6 โมงเย็นถึง 6 โมง 10 นาทีนะครับ ซึ่งเมื่อได้เวลา ไฟจะถูก จ่ายมาให้กับ magnetic นะครับ ซึ่ง magnetic จะไปเปิดการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ และอีกส่วนหนึ่งถูกส่งเข้า switching นะครับ เพื่อแปลงไฟ 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์ เพื่อให้ solenoid เปิดวาล์วครับ ซึ่งการรดน้ำในโรงเรือนของเรานะครับ เป็นการรดน้ำแบบน้ำหยดครับ
นี่เป็นภาพปั๊มน้ำและโซลินอยด์ของพวกเรานะครับ หลังจากเวลาผ่านไปร่วม 70 วันนะครับ ในตอนนี้ เราก็ได้เวลา ที่จะส่งผลเมลอนแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นช่วงที่เรานำผลเมลอนส่งอาจารย์นะครับ ขอขอบคุณ อาจารย์วัชรพงศ์ศรีแสง อาจารย์ที่ปรึกษาของโรงเรือนเมลอนนี้ ขอขอบคุณสถานที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเกษตรอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ลำปาง และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ